สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tip or Trick by Chaos Gamer นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะมาสอนอะไรดี ก็ไม่มีอะไรวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม สำหรับแคสเกมหรือ ทำอะไรต่างๆนานานะ ส่วนโปรแกรมที่ผมใช้สำหรับอัดเกมนะครับ เอาไว้แคสเกมอะหรือว่าอัดคลิปอะไรพวกนี้ที่ผมอัพลง YouTube เนี่ย นี่นะครับ โปรแกรม Frap นะ Frap อุ้ยไม่ใช่ละ เราจะมาดูดีกว่าว่าข้างในเป็นไง เปิดซ้ำอยู่กูโอเค เปิดซ้ำเปิดซ้ำ หน้าแรกนี้จะเป็น General ครับ ถ้าใครที่หัดทำเนี่ย บอกเลยเวอร์ชันของผมเป็นเวอร์ชัน 3.5.9 โอเค เนี่ยผมจะตั้งเป็นแบบนี้นะ Frap Windows Always on Top แล้วก็ Monitor Aero Desktop นะ ส่วน FPS เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอกมันเป็นแค่ FPS ก็คือ frame rate นั่นแหละ เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ High Overlay นะครับ ถ้าไม่ตั้ง High Overlay มันจะขึ้นอย่างนี้ตรงมุมซ้าย นี้มุมขวา นี้มุมซ้ายล่าง นี้มุมขวาล่างผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็น ผมก็เลยตั้งที่ High Overlay ครับ มันไม่มีหายไปเลยช่างมัน ส่วน Movie อ้าวกำ <laughs> ลืมโอเค Movie นะ มันอัดอยู่ไหมเนี่ยโอเคอัดอยู่ Movie นี้ ให้เราตั้งค่าที่จะลงนะครับ การตั้งค่าเนี่ยผมจะตั้งที่ F9 แล้วก็ 60 frame rate แล้วก็เป็น Full Size Full Size เนี่ยจะได้ภาพที่คมชัดเหมือนจอจริงนะ ถ้าเป็น Half Size เนี่ย ภาพจะเน่าๆช้าๆนะอันนี้เป็นเรื่องภาพ นี่เรื่อง frame rate นะ ถ้าฝั่งขวานี่คืออะไร คือพวกการใช้ไมค์ของเราในการอัดนะ ก็ให้ติ๊กที่ Record Win 7 Sound แล้วก็ ตรงจะอธิบายก่อนสเตอริโอเนี่ย ก็คือมันจะอัดแค่เสียงอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเสียงไมค์หรือเสียงเกมอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าน่าจะเสียงเกมมากกว่า ผมก็เลยเลือก Multi Channel มันจะได้อัดทั้งเสียง ในคอมเราแล้วก็เสียงที่เราพูดในไมค์นะ เสร็จแล้วก็ record external input นี้ผมก็ตั้งให้เป็นไมค์ของผม ส่วน screenshot นี้จะเป็น รูปหน้าจอครับเป็นอัดแค่ภาพหน้าจอ แล้วก็เลือก format ว่าเราจะเอาเป็นไฟล์อะไรนามสกุลอะไร ก็มี BMP JPEG PNG TGA ตรงนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ โอเคผมอัดอยู่จะเก็บไว้ ต่อไป เป็นโปรแกรม Camtasia Studio 8 นะ โอเคเข้าไปดู มันก็เหมือนเป็นโปรแกรม ตัดต่อ ภาพเสียงนะครับเป็นตัดต่อวิดีโอ และโปรแกรมนี้แหละที่ผมเอาไว้ ตัดต่อคลิปนะ แล้วก็เอามา render ออกมา เพราะมันจะได้ภาพที่ 1280 คูณ 720 พิกเซล นะก็ 720p ที่พวกคุณดูกันอยู่เนี่ยแหละ นะก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ส่วนจะทำอะไรนะก็ สมมติว่า ผมจะเอา เพลงเพลงหนึ่งอ่ะ ก็ไม่อยากจะเซ็นเซอร์ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ทำไม โอเค เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้เวลาเล่นก็ประมาณนี้ อ่ะพอละให้มัน โอเค ผมจะทำไงดีเนี่ย มันเอาแชร์แท็กกด เอาอะไรดี ต่อ สมมติว่าผม จะเอารูปมาแล้วกันเนาะ อ่ะ ไม่มีอะไรเล่นอ่ะเอาไว้แค่นี้แค่นี้ ก็ตั้งไว้ที่180 120มันเต็ม ปั๊บ มันก็ทำอย่างนี้ นะให้มันเล่นไปพร้อมภาพ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่พวก เอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้อะไรอย่างนี้ นะ หรือใส่ เป็นวิดีโอที่ตรงนี้ใส่ fade in fade out volume up volume down นะ นี่จะปิดไปเลยอะไรอย่างนี้ ขึ้นมา โง่แท้โอเค ก็ประมาณนี้ ลองกลับไป นั่นนะก็ประมาณนี้แหละนะ โอเค ต่อโปรแกรมต่อไปโปรแกรม Sony Vegas Pro 11.0 นะ โอเคเข้าไปดู โปรแกรมนี้ก็คล้ายๆกับ Camtasia นะครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็นโปรแกรมสำหรับ สร้างคลิปหรือสร้างไฟล์วิดีโอแล้วค่อย render ออกมา ส่วนใหญ่เขาก็แวะทำ intro กันนะครับ ไม่รู้จะทำไง สมมติจะเอา intro ลง ปั๊บ ช่างมัน นี่มันก็จะได้ ผมก็เอา intro ลงไปนะ โอเคอย่างนี้ อันนี้ผมความผมกากผมไม่รู้จะทำยังไงเลย ผมก็สมมติผมจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้อ่ะ สมมติผมจะใส่เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งลงไป ก็มีหลายเอฟเฟกต์อยู่นะ มี video effect video fix อะไรอย่างนี้ นี่อะไรอย่างนี้ black and white เยอะแยะไปหมดเลย Mirror Min and Max อะไรอย่างนี้ motion blur อะไร pixelate อะไรอย่างเงี้ย ก็ จะลองให้ดูยังไม่เข้าใจเนี่ย เสียงอะไรวะ ช่างมัน ไม่สนใจ มันก็จะให้เราตั้งค่าอะไรกับโปรแกรมหลายๆอย่าง ลองให้ดู อยากเหมือนมีเวลากำกับอยู่เลย เวลากำกับคลิปผมใส่เข้าไปได้ ผมจะทำไง ผมจะทำ fade out กับเพลงก็ได้สมมติเนี่ยจะทำ fade out เงี้ยมันก็จะเสียงเบาทั้งเพลง จะไม่เบาเท่าไหร่ แต่เสียงจะตกเรื่อยๆ สังเกตดูสังเกตดู เสียงจะเบาลงเรื่อยๆ นะ โอเค ลองเห็นนั่นแหละแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อะไรเอาเอง นะ โปรแกรมที่ผมทำใช้ทำปกอ่ะ ไม่ใช่ผมทำปกนะผมใช้แค่โปรแกรมเนี้ย Photoscape โอ้ช่างมันเถอะผมก็เรียกอย่างนี้แหละ ก็เป็นโปรแกรม ตกแต่งรูปธรรมดา คนนี้ก็น่าจะใช้อยู่ สมมติผมจะ ทำปกอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไปหารูปมา โอเค picture ผม ก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิม นี่ผมก็ใส่ตัวหนังสือ บลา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 อะไรอย่างนี้ ใส่ลงไปแล้วก็ทับ ใส่รูป สมมติผมจะเอา ใส่รูปหรือรูป flare lens flare อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ lens flare ออกมาฟิวเฟี้ยวดี เนี่ย อะไรแบบนี้แล้วกดบันทึกอะไรก็ว่าไป โปรแกรมต่อไปก็ โปรแกรม Photoshop นะก็น่าจะรู้ว่าทำไง Adobe After Effects ก็ทำพวก ส่วนใหญ่ก็ทำพวก intro แหละไม่มีอะไรหรอก ก็วันนี้ก็ขอจบ การแนะนำโปรแกรม ที่ไว้สำหรับแคสเกมหรือ โปรแกรมที่จำเป็นในการ render โปรแกรมต่างๆนะ ที่ไว้ใช้ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ฟิว